และนี่คือรองเท้าที่เหมือนหลุดมาจากโลกอนาคต นี่คือ Adidas XLG Strom Edge สี Silver Metallic Black ที่กำลังเป็นกระแสมาแรงมากที่สุดในตอนนี้ ดีไซน์นี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเกราะของ Ankylosaurus ผสมไว้หุ่นยนต์เมคาส่วนด้านข้างออกแบบมาให้เหมือนปีกหางของหุ่นยนต์ให้ feel ที่โคตรเท่โคนรองเท้าเขาจะเป็นสี metallic แต่กับสีดำทำให้รองเท้าคู่นี้ดูเหมือน futuristic และดูพรีเมียมสุดๆเลยครับ และเขายังใช้เทคโนโลยีพื้นโฟมด้วย Repetitor ที่ให้ทั้งความนุ่มและดีดกลับในเวลาลงน้ำหนัก ส่วนพื้นยางเขาจะใช้เป็น Continental เกาะแน่นทุกก้าวเดินจะเดินในเมืองก็ได้ใส่เที่ยวก็ดี และนี่เป็น sneaker ที่ทำออกมาได้สวยมากๆเลยครับ แนะนำว่าใส่กับ cargo หรือเสื้อ oversize สักตัว บอกเลยว่าโคตรเท่ ใครที่อยากได้ vibe futuristic ต้องจัดคู่นี้เลย ของจริงคือสวยกว่าที่เห็นในรูปเยอะมาก ใครที่สนใจก็มาช็อปกันได้ที่ ZICO BKK เลย